เป็นสะใภ้ไต้หวันไม่ใช่อย่างที่คิด ดิว อริสราทนทำเองทุกอย่างต่างจากชีวิตที่อยู่ไทย หายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันเป็นเวลา 3 เดือน กับครอบครัวสามี เซบาสเตียน ลี และลูกชายน้องไซลาส กระทั่งล่าสุดนักแสดงสาว ดิว อริสรา เดินทางกลับมาประเทศไทย ผู้จัดการอย่างหวานเจี๊ยบ ก็ไม่พลาดดึงตัวสาวดิวมาร่วมพูดคุยกันในรายการ สับปากหวานเจี๊ยบ ดิว อริสราเผยชีวิตที่ไต้หวัน ครอบครัวสามีเป็นยังไงบ้าง ซึ่งดิว อริสราเปิดใจถึงชีวิตที่ไต้หวัน และการต้อนรับของครอบครัวสามีว่า จริงๆ ไต้หวันเป็นบ้านของสามีเรา เราก็ต้องไปที่นั่นด้วย ถึงเวลาที่ลูกเราต้องไปเจอคุณปู่คุณย่าญาติๆ ซึ่งคุณแม่เราก็บินไปด้วย เขาดูแลเราดีมาก ดีกว่าสามีเราด้วยซ้ำ เป็นครอบครัวที่น่ารัก สามีไม่ได้กลับบ้านนาน 3 ปี เหมือนต้องเริ่มใหม่หมด เพราะเขาไม่ได้มีบ้านหลังเดียว เราก็ต้องไปอยู่ทุกหลัง ไม่ได้ปรับตัวมาก ค้นพบโหมดที่เราไม่มีอยู่ที่นั่น เช่น สงบจิตใจแล้วสมองโล่ง อยู่ที่นั่นต้องทำเองทั้งหมด จากที่อยู่ที่ไทยมีคนทำให้ตลอด เดินห้างเยอะมาก บางทีต้องมาใช้ energy กับที่ขัดชักโครก อยู่ที่นั่นเราพบว่าเราทำอะไรได้มากกว่าที่คิด enjoy กับชีวิตนั้น คือเราเป็นสะใภ้ จริงๆ เราไม่อยากอยู่กับครอบครัวเขาแล้วกดแต่โทรศัพท์ เราจะทิ้งโทรศัพท์ไว้เลย หลังจากนี้เราอาจจะไปไปมามา ส่วนพ่อเขาก็อยากให้ลูกไปเห็นโลกเยอะๆ ดิวบอกเลยว่าการเป็นแม่ไม่ต้องใช้คำว่าชิน ความสุขมันง่ายมากที่จะมี เราไม่ได้มองว่าเราเป็นแม่แบบไหน แต่ทำทุกอย่างวันนี้ให้ดีที่สุด สำหรับงานในวงการบันเทิงก็ทำอยู่เสมอ ในขอบเขตงานที่มีคุณภาพ พอไซลาสไปอยู่ที่โน่น เขามีกิจกรรมเยอะขึ้น อย่างตอนเช้าไปตลาดกับพ่อ เราก็เตรียมข้าวให้ลูก ต่อมาก็ไปเจอคุณปู่คุณย่า พาไปวนรอบสวนสาธารณะ พัฒนาการเขาก็อัพไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติคุยกันว่าจะไปอยู่ที่โน่น แล้วเราต้องทิ้งทุกอย่าง เราก็พร้อมจะทำ แต่เราอาจโชคดีที่ครอบครัวเขาเข้าใจเรา ส่วนสามีเซอร์ไพรส์ที่เราอยู่ในโหมดสะใภ้ที่ดี พอเราเป็นสาวปาร์ตี้ตามที่ทุกคนเห็น เราจะดูแลแม่เขาดีไหม แต่ 3 เดือนผ่านไปเราทำได้ 1,000,000%ปิดท้ายหวานเจี๊ยบเปิดใจว่า ดิวใจเย็นลง ไม่เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้ เราเซอร์ไพรส์เรื่องนี้ ดีใจที่นางรักลูกรักครอบครัว และกลับมาดูแลแม่ ดีใจที่นางเป็นแม่ที่ดี จากเด็กที่ไม่แคร์โลก จนมาเป็นแม่ เราว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่